คนเต็มอยู่เมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่
อืม
แม่หลุ่ยฝันเมื่อคืนนี่
เออ
เฮียนเต็ม <coughs> คนเต็มเฮียน เป็นงานหยังแม่
จักแล้วว่ามันงานคนตายเด้เป็นงานบุญหรืองานอิหยังบ่คนเต็มเฮียนอยู่
เพิ่นได้หาข้าวให้คนกินบ่
อันคนเต็มเฮียนตอนหาเขาบ่เห็นเลยแต่ว่าคนลังไปเต็มเฮียนเพิ่นอยู่
แม่ฝันเวลาเท่าใด
ประมาณย่ำแลงนี่ล่ะทุ่มสองทุ่มนี่ล่ะ
ป๊าดทุ่มสองทุ่มแม่นอนเหรอบ่แม่
นอนตัวนอนย่ำนอนข้าวเดียวมันฝันเนาะ
<laughs> พี่น้อง
ฝันย่ำว่าแลงยังว่า
โอ้
บ่ฝันก่อนสิแกล้งคือเก่าไหม
แม่นอนยามใดฝันยามนั้นตัวนี้
อืมเสียบไปนั่นล่ะจักฝันว่าฝันดอกมันเสียบ มันใหญ่
คนทั้งหลายแหล่นี่
อืม
สิฝันรอสิแกล้งเนาะ หรือเฮานอนกลางวันเนาะนอนกลางวันเมื่อยก็คือฝัน
บ่แม่นเฮามาเมื่อยๆเฮาแล้วนอนมันเลยเสียบไปนั่นนะ
อันนี้ โอ้แม่หลุ่ยไปตัดอ้อยมาเมื่อยแม่หลุ่ยนอนเลย
เออนอนตะเว้นก่อนซุมื้อเด้เมื่อคืน
อาบน้ำแล้วนอนเลยฝันเลย
อืม
ฝันว่าเฮียนพอใดก็แม่
เฮียนพญค่ำนี่เป็นงานคนหลายหลาย
อืม
เขาเจ้าอั่นว่าจั่งซี้แล้วก็สิได้นำไปอั่นเขาเจ้าว่ามาขอซื้อเคียงเสียงอยู่เฮียน
ค่ะ
ผู้ลูกชายเลยว่า เคียงเสียงก็นำไปเอาเงินนำแม่โลดนำเพิ่นโลดแม่ลูกบ่ไปหรอกลูกเมีย อันซื้อกันในราคาเท่าไหร่ล่ะลูก เอานำเพิ่นร้อยเดียวก็พอผู้ลูกชายว่าไปเอาเงินค่าเคียงเสียงนำเพิ่นเลยได้นำไปเอา
อื
อยู่เฮียนงาน
ม
ผู้ลูกชายเจ้าของงานมาซื้อนำ
จ้า
ขอซื้อเคียงเสียงนำลูกชายผู้นี้เพิ่นบอกให้นำไปถามเอาค่าเคียงเสียงเอาร้อยเดียวเด้อพะนะ
อื
คือวางซั่น
ม
<laughs> คือขายถือเส้นเลยเคียงเสียงอยู่เฮียนมันขายให้เพิ่น อันบักอรุ่นน่ะลูกเพิ่นมาขอซื้อมันเลยว่าบ่ทันได้จ่ายเงินมันเลยบอกแม่นำไปถามเอานำเพิ่นอยู่เฮียน
จ้า จ้า
เอานำร้อยเดียวพะนะ
จ้า
ราคา
บัดไปแล้วบัดเฮียนเพิ่นคนเต็มอยู่
เออ ก็เลย ไปถามอีปูบ้านเลขที่เท่าไหร่98เอามันก็ออกไปแล้ว98 เลยว่าจังซี่
อืม อันนี้ราคาของเนาะ
เออราคาของผู้ลูกชายว่าเอานำเพิ่นร้อยหนึ่งเด้อพะนะผู้แม่ก็ศูนย์เลยว่าคือเอาหน่อยแต่ร้อยเดียวนึงเนาะ
อืม อืมแต่ว่าบ้านเลขที่ที่ว่าคนเต็มนั่นบ้านเลขที่98
อืมจัก
อ๋อ
บ่แม่นงานคนตายหรอกต้องเป็นบุญล่ะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่สุด
อา แม่คือฝันซ่าแท้มันออกเลขลาวแล้วแม่ มันหมู่ใดนี่แม่
หมู่สาม
หมู่สาม
จักแล้วมันฝันนี่แม่คันฝันก่อนสิแกล้งกับไข่แน่เนาะฝัน
ออกเมื่อคืนนี่ตัว มันนนออกเมื่อคืนนี่ 98
พอสิเสียบๆนี่แม่ว่าทันเดือกจังแม่
อืม
แต่เก่ากันฝันนั่นมันจะมีแต่ตีสี่ตีห้าเนาะอันนี้ฝันแม่
คนมันเมื่อย
ว่าทันเดือกจักเม็ด
เมื่อยเพิ่นรับจ้างอาชีพแม่หลุ่ยจะหาเช้ากินค่ำตัดอ้อยแหน่กู้มันแหน่รับจ้างเสียหญ้าแหน่รับจ้าง
อืม ทั่วไปล่ะไป
ลกกาแม่นบ่แม่ถอนกล้ามัดละ5
อืม
บาท10 บาทไปหมดพี่น้อง นำค่ะเป็นงานบวชงานแต่งแม่แล้วก็รับจ้างล้างถ้วย
อืม
คนอิหยังมาขยันให้ อันนี้เลขบ้าน มื้อนี้บ่มีงานแม่นบ่แม่
มีอยู่ห้องพักใหญ่มื้ออื่นนี่สิไป
โอ้แสดงว่าหนูมาถึกมื้อตัวนี้
มื้ออื่นสิไปปลูกอ้อยเขาเจ้าเลยว่านัดเป็นมื้อนี้มื้ออื่นเมีย
เอาเพิ่นบ่ทันเซาปลูกอ้อยบ่แม่
บ่
มันบ่ทันแห้งแม่นบ่
บ่ทันได้แห้งมันเป็นไร่นา
อ๋อๆปลูกงานน่าจะปลูกได้
เพิ่นว่าไปมื้อนี้ล่ะก็เลยว่าโอ้ยมื้ออื่นซะเมื่อย
แต่เลขรถบ่ โอ้เลขบ้าน
ก็ว่าอยู่เขียนเลขรถเป็นหยังกับเลขรถ
มันมาแล้วเพิ่น
ผู้ใด
ก็เลยว่าเอาคือบอก98มันคือออกเลขลาวเลย
บ้านอยู่หันอยู่ แม่เอ
เลขบ้านเล้ขบ้าน98เลขบ้านไม่ใช่เลขรถ
ย <laughs> ไปหมดแล้ว
เออ
โอ้ยไปเบิดแล้ว
บ่แน่เด้หาเทียนไปออกเลขลาว98มาออก89อีกก็ได้
เพื่อนมาออกเลขไทยเนาะแม่เนาะ
ลาว ลาวนี่มันก็กลับไปกลับมาออกตัวเดียวอยู่หมดปี
ขากันก็สิกัน68เนาะ
ราคาของอย่างนี้จังว่าเอาร้อยเดียวนี่โอ้ยร้อยเดียวก็เห็นไปนำถามเอาอยู่เฮียน
อื ม
คนเต็มเฮียนเพิ่นอยู่
ฝันน้อยๆฝันบ่หลาย
อืม
ฝันว่าไอ้ลูกชายขายลำโพงให้เพิ่นบ่แม่ขายเครื่องเสียงให้เพิ่นราคา100บาท
อืม
ไปตามเอาเงินอยู่บ้านเลขที่98คนเต็มบ้านอยู่บ่รู้ว่าเป็นงานหยัง98หมู่3นนทิยากันให้68เพราะว่า98ออกลาวแล้วเพื่อมันออกไทยเนาะแม่เนาะ
อืม
มันออกลาวมื้อคืนเนี่ย
ขึ้น
ฝัน2 ทุ่ม บ่
ประมาณ2 ทุ่มนี่ล่ะเสียบไป
คือฝันแม่นแท้เลขลาวออก2 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี่98คือบ่ลุกขึ้นมาซื้อเลขฮะ
โอ้ ซื้อจังไดมันบ่มีหม่องซื้อบ่จัก
<laughs> มันซื้อทันอยู่ดิ
เสียบไป 2 ทุ่มนี่แหละ
เนาะน้องนุ่นคันคนซื้อเป็นมันซื้อทันอยู่ดิ
เออ
ป๊าดกินนี่ยังคือฝันแม่นแท้
จนว่าลุกขึ้นมาเบิ่งเอามันหัวก็2ทุ่มนึงคือฝัน
ออกตัวไหนฮะนี่
ออก98
ออก 98 ข้างล่างออก37ออกตอน2
กับ 37
ทุ่มครึ่งแม่หลุยฝันตอน2 ทุ่ม
อืม
อ๋อที่แม่หลุยเว้าให้หนูฟังนี่เพื่อมันออกไทย
แม
อืม
อ๋อ
่น
มันไปไทย
มันออกลาวแล้วเพื่อมันออกไทยแล้วว่า
อืม
แต่ว่าเลขลาวบ่ทันฝันบ่แม่
เด็กเล่าบ่ทันได้ได้จักเพิ่นสิให้ไทยให้ลาวแล้วเนาะเพิ่นให้2
อืม
ทุ่ม สิเสียบไปนี่แม่ก็เลยว่าเอ้า
นอนนอนตอนนอนหลับตอน2 ทุ่ม
นอนประมาณเฮาเลิกงานมา6 โมงแลงแม่นบ่6 โมงเฮามาอาบน้ำแล้วก็สิทุ่มกว่าๆนี่ล่ะเสียบหลับไปนี่อยู่ทางนอกนี่
เมื่อยหลายหลับเลย
เออเลยสะเดิดขึ้นเอ้ากูฝันบ่นี่ว่าซั่น เพิ่นฝันนำไปนำไปเฮียนหนึ่ง
อืม คันคันมันผู้ซื้ออั่นคันมันผู้ซื้อเป็นเนาะ
อืม
บางหม้องก็ซื้อทันอยู่
เสียบไปเอามันบ่ทันเดือกตัวนี้เลยวาง
<laughs> เลขลาวออกข้างล่าง 37 ข้างบนออก
ฝันแต่มื้อคืนว่านนี่ล่ะ นี่บ่
8998เนาะ
ฝันแต่มื้อคืนว่านนี่ล่ะฝันว่าพ่อใหญ่อันนั้นมาขอบอกฮุงไง ขอบอกฮุงเลยต้อยบอกฮุงให้สามหน่วย
จนว่าเลขเพิ่นเขามันตีบ่เป็นว่างั้น
อืม ยายเราว่าเราฝัน
อืม
มันออก37แล้วเด้เมื่อคืนนี่ยาย
อืม
พ่อใหญ่จานบุญไหมมาขอบอกฮู
อืม
37ลางมันบ่
จ้า 37ลาง98บนเมื่อ
มันเทีย
นั่นเด้อยู่รถคันนั้นหมดเป็น
คืน เออเลขรถภาษาตัว37
537
32คัน
37นำมาทั้งไทยทั้งเล่าวมันหังบ่ท่วมจังหวะด่าปานใดสิท่วมจังหวะเฮาบ่
เลยจอยให้เล่าสามหน่วย
อืม
มันก็ออกปวนเปลี่ยนอยู่แถวนี้แหละก็บ่
แม่หลุยแล้วว่าเราฝันเราบ่อยากเว้าแต่ว่าเว้าไปเว้ามาแล้วว่าเพื่อมันออกลาวแล้วเพื่อออกไทยเนาะแม่เนาะ
แตกต่างไปจากรัฐบาลไทยดอกเขาก็ได้ทำการ
อืม
มันก็ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้อง
ออกแบบ ประเทศลาว
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวล่ะ
เลขความจริงเลข37ออกละออกไทยแล้ว37ออกไทยแล้วเป็นหยังคือออกลาวได้แม่นบ่แน่มันก็ออกได้คือ
นั่นแล้ว
เลียนแบบเรียก
เก่า
แล้วแต่ FC สิเอาไปเสี่ยงมื้ออื่นก็เอาไป
เฮาบ่
นะคะ แนวทางของแม่หลุยมิซ้ำนี่เด้อค่ะ
<laughs> มันบ่แน่นอนเนาะ
ราคาของคือ100 บาท
หาเที่ยมัน00ก็เป็นได้อีก
ฝันว่าบ้านเลขที่98เป็นงานนะคะ
ศูนย์คักอีหลีเด้เมื่อคืนศูนย์ว่าลูก ขายลำโพงร้อยเดียวนำไปเอาฮอดเฮียนพุ่นศูนย์หลาย
98กัน 68บ้านเลขที่98หมู่3นะคะเลขบ้านที่เพิ่นเป็นงานนะคะคนเต็มบ้านอยู่
อืม อืม
แม่ละว่าบางที่มันออกลาวแล้วมันกลับไปไทยได้นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมื้ออื่นสิไปตัดอ้อยเป็นบ่
มื้ออื่นสิไปปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย
อืม
พอสายว่ามื้ออื่นบ่ว่างมื้อนี้เพิ่นก็ไปหาปลาซิว
ท่านได้ไป
<laughs>
<laughs> เพิ่นไปตึกแหบ่ทันได้ไปเพิ่นว่าปลากำลังบ่อนว่าซั่น
ได้ไปกินขนม น้องนุ่น ด้านบ่ได้ไปอยู่มันหนาวมือรุ่นพุ่นละ
เอา
ยิ้มขนมแล้ว
<laughs> ได้กินขนมแล้ว
เลยว่า
เอาแหตากไว้เงา
เปลี่ยนใจแล้วบัดนี้
เลยว่าพี่น้องมาหา
รถแล้วมาไม่
อย่าลืมเด้อมื้อใดมีปลาซิวเอิ้นเด้อ
รับจันว่าซั่น เพิ่นว่าน้องนุ่นตีเลขแม่นเด้
เอาสิ เอา รถอะไรเดี๋ยวข้าจะพอฝันในห้างเทียพอกัน คิดคนสูตรเล่าก็ได้เด้
เอาแม่แล้วมีเบอร์โทรหนูอยู่แม่
เดี๋ยวจะเจียวสู้บอกเลขเล่ามืออื่น
มื้ออื่นเพิ่นสิบอกลาวเพิ่น
แต่ว่าที่นี่เนี่ยรัฐบาลไทยเราบอกไปเลย16เลขเล่าตั้งหากเด้นุ่นพ่อใหญ่บ่มั่วเด้เล่าคือเล่าไทยคือไทยเด้ เขาออกมาตัวใดพอก็เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้
เลขไทยเลข
เดี๋ยวมื้ออื่นข้อย
มันมีหม่องคำนวณ
ไทยวันที่
สิโทรให้ดอก
อยู่
16เลขไทยวันที่ 16เลขลาวก็ตั้งหาก
ที่ดัน คิดค้นหาตัวเลขโดยเจ้าของโดยตัวเอง
บ่เพิ่นสิปล่อยลาวให้เจ้ามื้ออื่น
จ้า
เออ
หาเจียมันเข่าเดี๋ยวจะโทรบอกมืออื่น
มันหยังมันคือ
อันนี้ที่แม่ให้สัมภาษณ์
เป็นเลขเล่า 20:30
แม่ว่าเลข 98มันออกลาวแล้ว
อันนั้นนี่รัฐบาลไทยแล้วนี่ที่ลงมือนี่
หามันไปออกไทย
เดี๋ยวจะให้ยายโทรบอกดอก
เพื่อมันออก
มันหยังล่ะมันเป็นหยังนั่น
เพื่อออกไทยเลยก็ให้สัมภาษณ์
ถ้าเจียมันแมน
อืม
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆที่แบ่งปันนะ
ยางรถ
อืม
คะให้ FC สวัสดีแนวทางของ
ฮะ
หัวจุก
แม่หลุยนะคะ
หัว หัวจุกขาดหัวจุกขาดเนี่ย